ครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ในมื้อเที่ยงคล้อยบ่ายนะฮะ ก็ ชัยนาทเนี่ยมันเป็นเมืองที่เรียกว่ามีของทานอร่อยอร่อยอร่อยหลากหลายสไตล์มาก แต่ร้านนี้มีทีเด็ดร้านนี้ส้มตำสิบบาท สิบบาทจริงๆ เนี่ยส้มตำปูจานใหญ่มากเลย ถ้ากรุงเทพก็ครกนี้ก็สี่สิบแล้วนะ ก็เนี่ย สิบบาท แล้วก็ต้มส้มตำไทยเนี่ยก็สิบบาทเนาะ แบบใครจะไปเชื่อป่ะ แล้วก็อันเนี้ยตำข้าวโพดไข่เค็มเนี่ย อันเนี้ยยี่สิบนะฮะ คือแบบ เป็นราคาที่น่าตกใจนะฮะ ส่วนตับหวาน ตับหวานก็ยี่สิบห้า นะฮะ ลาบหมูก็ยี่สิบห้าบาท นะฮะ ต้มแซ่บก็ยี่สิบห้าบาท เนี่ยแบบเยอะมากอ่ะ อร่อยอ่ะ แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยไม้ละห้าบาท เนาะมันซึ่งมัน หาไม่ได้แล้วอ่ะ ในกรุงเทพหรือว่าหลายๆจังหวัดก็ยังทำไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ชัยนาททำได้นะฮะ คือแบบต้องลองดูว่าอร่อยไหม อร่อยมากเลย คอหมูย่างเนี่ยจะเด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวก็รู้ ต้องลองดู อืม อร่อยมากเลย คืออยากจะบอกว่า จังหวัดเนี้ย ก็จะมีเรื่องวัดมีธรรมชาติเขาก็เกี่ยวกับภาคกลางก็มี ขุนเขามีทุ่งนาด้วยนะฮะ แล้วก็ ส่วนพวกร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากหลากหลายสไตล์ก็ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะ ชื่อร้านส้มตำสิบบาท search ใน Google ได้นะฮะ ส้มตำสิบบาทป้าเรไรนะ คืออยากจะบอกว่า ถ้าจะมาจังหวัดชัยนาท คืออยากให้มาลองทานวิถีบ้านๆนะฮะ วิถีชุมชนในราคาที่แบบว่า คือมันหาซื้อไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวนี้ แต่ป้าเรไรเนี่ยแกทำได้นะฮะ ส้มตำแกก็ใส่ใจตำมากเลยตำทีละครกเลยนะ แล้วก็ตำอย่างดีด้วย ใช้เครื่องอย่างดีด้วย อาจารย์เอมี่ก็ไปเห็นมานะ แล้วก็เครื่องแบบพวกนี้ย่างอ่ะเขาก็ย่างแบบไม่ไหม้ สามารถทานได้แล้วรู้รู้สึกว่าเออมันปลอดภัยในระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็ไม่ดำเกินไปนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยของเหล่านี้เนี่ยแกก็ทำสดใหม่ทุกวันเนี่ย มีหนมถ้วยด้วยดิ อันเนี้ยมันไม่ได้มันย่องเลยนะ อันนี้คือแบบว่ากะทิกับเนื้อของหนมถ้วยเนี่ยมันเข้ากันเลยกำลังดีเลย คือแบบว่า ตอนนี้มีไม่มีแมลงวันแล้วมีแต่ผึ้งละ <laughs> คืออยากจะให้ลองมาทานดูของสไตล์แปลกใหม่ที่ ราคาถูกราคาดี อย่าลืมนะก็เปิด Google นะ แล้วก็ search พิมพ์คำว่าส้มตำสิบบาท ถ้าคุณมาถึงชัยนาทเนี่ย ก็จะขายป้าจะขายช่วงสายๆเนี่ยถึงช่วงเย็นๆนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านของชัยนาทที่ มันยังไม่มีคนรู้อะแต่มันน่าจะ มีคนที่ลองมาลองทานดูแล้วคุณจะรู้ว่าบรรยากาศธรรมชาติเนี่ย มันดียังไง แล้วก็ชัยนาทมันเป็นเมืองเล็กๆ แต่มันไม่เล็กในใจนะ คุณต้องลองมาดูแล้ว คุณจะรู้ว่า มันมีอะไรที่มัน เยอะแยะมากมายที่อาจารย์มี่เคยเสนอไปโปรโมทไปในเมืองรองเนี่ย เที่ยวเมืองรองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ช่วยวิถีชุมชนให้คนเขาได้มีกินมีใช้ แล้วก็เศรษฐกิจมันก็กระเตื้องขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในเรื่องการทำบุญวัดชัยนาทก็เก่าแก่เกจิก็เข้มขลังอยู่แล้ว สถานที่พักอาจารย์มี่ก็เสนอโปรโมทไปหลายร้านแล้ว หลายโรงแรมแล้วหลายที่พักแล้ว อาจารย์มี่เชื่อว่าทุกคนมาเที่ยวชัยนาทเนี่ย หนึ่งคุณต้องได้รับความ ปลอดภัย ข้อที่สองได้รับความรู้สึกว่าสบายใจเมื่อคุณมาพักที่ชัยนาทลองดูนะฮะร้าน ส้มตำสิบบาท ป้าเรไรนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนลนะครับ